อาเดือนหน้าค่ะจะมี fan meet ใช่ไหมคะพี่ฟิล์ม
เดือนหน้ามีแฟนมีตครับ
อืม
ที่ไหนฮะ
พี่ฟิล์ม fan meet
เราพูดได้แล้วเหรอ
เนี่ยมันก็
มันมีโปสเตอร์มันออก
โอเค
โทรมาแล้ว
มาแล้วนะโปสเตอร์ออกมาแล้ว
อ๋อโอเคโปสเตอร์มันออกมาแล้วก็คือศิลปินยังไม่รู้เลยว่าพูดได้แล้วโอเคเดือนหน้านะครับก็มีแฟนมีตคู่กับแจมนะครับ
อ่า
ที่มาเก๊านะครับก็เป็น นี่เป็นครั้งแรกที่ผมพูดในสื่อเลยนะ
แต่มันมีโปสเตอร์ออกมาแล้วเราพูดละ
นี่เป็นครั้งแรกเลยก็เป็นแฟนมีตคู่ครั้งแรกในต่างประเทศนะครับก็คือมาเก๊านะครับแฟนๆ inter fan ทุกคนก็สามารถซื้อบัตรได้รวมถึงแฟนๆที่ไทยก็สามารถซื้อบัตรแล้วก็บินตามไปดูกันได้นะครับยังไงก็ฝากด้วย
ตื่นเต้นขนาดไหน ตื่นเต้นขนาดไหนคะใกล้
ตื่นเต้นขนาดไหนก็เป็นครั้งแรกอ่ะ ก็ตื่นเต้น
เออ
แล้วความพิเศษล่ะฟิล์มที่เราจะเอาไปเสิร์ฟ
ความหล่อครับ
เออภาษาละ
เพราะว่าเราฉีด Belotero Revage แล้วความหล่อจะมาก
โอ้โห
ขายตลอดเขาเอ้
ขึ้น
อย่างภาษาเราต้องเตรียมภาษาจีนไปทักทาย
ย
อ้าว
เออ
พร้อม
ว่านี่
หนึ่งคำ
เพราะเมื่อก่อนหน้านี้
เออ
เราก็เรียนไปใช่ไหมล่ะ
นิดนึง
อ่า
เรียกว่ามันก็จะมีซีนบนเวทีหวานๆแน่ๆ
คิดว่าจะ ได้ใช้จริงไหมคะ
ไปเออ
ต้องซื้อบัตรครับถ้าอยากรู้ก็ต้องซื้อบัตร
เออ เริ่มซ้อมแล้ว
เริ่มซ้อมแล้วยังครับเพราะว่าแจมยังซ้อมแฟนมีตตัวเองอยู่
ยังอ๋อ เออ
เดี๋ยวรอให้แจมจบแฟนมีตตัวเองก่อน
วางโชว์อะไรยังไงไว้บ้างไหมแฟนมิตแรกของเราที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ
ใจที่เราอยากได้
อ่ะ
ไม่ใช่อ๋อโชว์ก็
เอะอะตลอด
special แหละ
อ่า
อยากรู้ว่า special แค่ไหนก็บอกแล้วก็ให้ซื้อบัตร
อ่า
เออ
อันนี้กี่วันเอ่ย
ฮะ
กี่รอบหรืออะไรยังไง
รอบเดียวครับรอบเดียว
อืม
อืม
อันนี้ในส่วนของประเทศอื่นๆมีติดต่อเข้ามายัง
มีครับมีครับมีอีกหลายประเทศมีอยู่ใน schedule แล้ว
อืม
ก็ฝากติดตาม
เออ
แสดงว่าอาจจะทั่วเอเชียที่แบบ
เอเชียทัวร์ได้ไหม
ก็ใช่ครับแต่ว่าติดต่อมาซ้ำได้นะครับอยากไป
อืม ประเทศหนึ่งไปหลาย
เดี๋ยวเคลียร์คิว
ได้ไม่มี
ครั้งได้
ให้
ปัญหา
เลิศเลิศเลิศ
ประเทศหนึ่งไปหลายครั้งได้
ได้ครับชอบเที่ยวต่างประเทศอยู่แล้วครับ
เออ
อยากเดินทาง
เอาง่ายๆว่า first fan meeting ครั้งแรกคู่ครั้งแรกต่างประเทศจะต้อง
ฟังนั้น
เซอร์ไพรส์พิเศษแน่นอน
พิเศษใส่ไข่แน่นอนครับ
นั่น
แอนแน่
ทำไมต้องไปที่มาเก๊าก่อน
ทำไมที่ต้องไปที่มาเก๊าก่อนเพราะว่าผมรู้สึกว่า ก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่แบบ ผมว่าใครหลายๆคนก็อยากไป รวมถึงผมด้วย
อืม
ก็เป็นประเทศที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็มีแฟนๆอยู่ที่นั่นด้วย
เรียกว่าปีนี้ก็จะแบบบินเป็นนกเลยเพราะบินบ่อยมาก
ก็บินเป็นนกครับบินตามกันให้ทันนะฮะ
เออ
อ่ะ
อ่ะ
เรื่องเห็นก่อนหน้านี้เราฟิตหุ่นใช่ไหม
ครับ
หลังๆก็จะหลายคนก็จะแซวว่า
เอะอะก็ถอดเอะอะก็
เอะก็ถอดเอะก็แหวกอย่างเงี้ย
เวลาถ่ายรูปเออ
คือมิดชิดไม่ได้แล้วตอนนี้พี่ฟิล์ม
อากาศมันร้อนก็รู้อยู่ประเทศไทยอากาศมันร้อนขึ้น
ห้องแอร์นะ
ฮะ
ห้องแอร์นะ
ห้องแอร์ก็ร้อนเดี๋ยวนี้แอร์ทำงานสู้อากาศประเทศไทยไม่ได้เลย
เออ
จริงๆเราพึงพอใจในรูปร่างเราขนาดไหนคะ
โอ้ยยังไม่ถึง 50% เลยครับ
อื แต่ก็เริ่มแบบโชว์นิดๆหน่อยๆแล้วนะมัน
จะขนาด
ก็ได้นิดๆหน่อยๆไงยังไม่ยังห่างไกลกับเป้าหมายตัวเองอีกเยอะ
แสดงว่าหุ่นที่เราตั้งไว้นี่คือต้องแบบเป๊ะขนาดไหนคะซิกแพคแน่นๆชัดๆอย่างนี้เหรอ
อะไรอย่างนั้น แบบถอดเสื้อเดินห้างอะไรได้เลย
โอ้โห
เวอร์ปะเวอร์ปะ
อันนี้
อ๋อไม่ได้
รอดูนะอย่างนั้น
ไม่ได้เดี๋ยวโดนตำรวจจับแซวเล่นแซวเล่นนะ
แล้วฟิล์มด้วยความงานเยอะขนาดเนี้ยฟิล์มแบ่งเวลาเล่นยังไงบ้างเพราะว่ามันอาจจะไม่มีเวลาเล่นเลยอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันต้องมีดิ
มีเวลาเล่นใช่ไหม
เวลาเล่น
เธอมีเวลานอนเหรอ
มีก็เราก็พยายามแบ่งเวลาให้ได้มากที่สุดคือแบบ ก็นอนน้อยลงแบบชั่วโมงหนึ่งเพื่อไปแบบเข้าฟิตเนส
อืม
ก็แบ่งเวลามากขึ้นแบบ อะไรที่ไม่จำเป็นกับชีวิตก็ตัดทิ้ง
คือมันต้องทุกวันเลยไหมคะพี่ฟิล์ม
พยายามจะให้ได้ทุกวันครับแต่ว่าก็ไม่ได้เพราะว่าด้วยงานด้วย
อันนี้กลับมาทำอาหารคลีนกินเองใดๆเลยเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับ ก็พยายามที่จะให้คลีน100%เหมือนเมื่อก่อน เท่าที่ทำแต่ว่าก็เรียกว่า ค่อนข้าง flexible นิดนึงคือแบบเวลาออกไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้ามันจำเป็นจะต้องกินอาหารปก อื่นๆร่วมกับผู้อื่นจริงๆผมก็กินได้
กินได้
อืม
ไม่ได้เคร่งขนาดนั้น
ไม่ได้เคร่งขนาดนั้นแต่ว่าถ้าอยู่
แต่อาจจะเลือกกินนิดหน่อย
ถ้าไปทำงานกองถ่ายละครหรือแบบอยู่บ้านก็คือแบบก็ต้องเป๊ะ100%
ฟิล์มตั้งเป้าไว้ไหมฮะว่ากี่เดือนถึงจะได้อย่าง
ยังไงเออ
100%ของเราอะไรเงี้ย
ตอบยากจังเลยอ่ะใจจริงอยากให้ได้อยากใช้เวลา3 เดือนแต่ว่าด้วยงานที่มีมันเยอะมันเลยทำให้แบบ
มันอาจจะต้อง
มันไม่สามารถทำตาม
เออ
track ที่ตัวเองวางไว้ได้แบบ100%
คืออย่างเราทำงานแล้วควบคุมอาหารแบบเนี้ยออกไปกองอากาศร้อนมันมี
แล้วรู้สึกไหมว่า
เออ
อาการแบบวูบวาบเอออะไรอย่างงี้ไหม
มีบ้างครับมีบ้างเพราะว่าบางทีเราต้องควบคุมปริมาณแบบปริมาณข้าว
อืม
อาหารรสชาติหวานไปเค็มไปอะไรเงี้ยเราก็กินไม่ได้ทุกอย่างมันถูกแบบถูกตัดออกหมดเลย ก็มีบ้างแต่ว่าเราก็พยายามแบบแก้ปัญหาด้วยวิธีการอื่นกินน้ำแบบน้ำมากขึ้นอะไรอย่างงี้เพื่อให้แบบเพราะว่าช่วงนี้แบบเวลาเราถ่ายละคร outdoor หรือถ่ายรายการ outdoor อย่างเงี้ยเราจะร่างกายจะสูญเสียน้ำเยอะเราก็ต้องกินน้ำเข้าไปทดแทน
จริงๆอย่างมีข่าวคนในวงการวูบอะไรแบบเนี้ยตัวเรามีนอยมีกลัวเรื่องนี้บ้างไหมคะ
เออไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ไม่เป็นก็ดีกว่า
เออมีคนเตือนไหมฟิล์มว่าแบบว่าถ้าเราหักโหมไปมันอาจจะกระทบกับสุขภาพเราโดยตรงเลย
<laughs> ก็จริงๆจริงๆไม่ต้องมีคนเตือนเพราะว่าที่ผ่านมาก็
รู้สึกได้
เข้าโรงพยาบาลไปหลายรอบแล้ว
อ๋อ
อืมอย่างของเราอาการมันมียังไงบ้างอะคะพี่ฟิล์ม
คือผมว่าด้วยเราใช้ร่างกายหนักเกินไปมันทำให้เหมือนภูมิคุ้มกันมันต่ำอ่ะแล้วก็จะป่วยเป็นนั่นเป็นนี่ก็จริงๆก็ admit ไปหลายรอบแล้วช่วงปีที่ผ่านมาคือแบบผมเยอะไป
อืม
แต่ว่าหลังๆก็คือเริ่ม balance ชีวิตตัวเองให้ได้ อะไรที่สามารถทดแทนได้แบบอย่างเช่นแบบเราออกกำลังกายน้อยลงแต่ว่าคุมอาหารให้แบบ ให้มันเป๊ะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำ
แล้วอย่างนี้ต้องสั่งห้ามแฟนคลับห้ามส่ง food truck แล้วไหมอ่ะ
ไม่ห้ามครับไม่ห้ามเราก็แบบก็กินเท่าที่กินได้
อืม
เพราะว่า ไม่อยากให้เสียน้ำใจเสียกำลังใจ
แต่ว่าตอนนี้แข็งแรงมาก
แข็งแรงมากครับ
โอเค